ภรรยา ฉันมาช่วยเธอ กัดภรรยาของฉัน ฉันให้เธอกัด อย่าตีอีก ถูกกัดแล้วเจ็บใช่ไหม ดีเลย กัดภรรยาของฉันต่อหน้ากู้ยวินเฉิน จะฆ่าเธอ ฉันจะทำให้เธอตาย หยุดเถอะ หยาบคายขนาดนี้ แทบจะทำให้ตระกูลเจ้าเสื่อมเสีย เธอนำคนมากมายเข้ามา ทำให้ฉันตกใจ ตอนนี้ฉันต้องการพัก ออกไป ผู้หญิงคนนี้มีอะไรแปลกๆ ดูเธอสิ ทำไมดูเหมือนลุกไม่ขึ้นเลย ภรรยา วันนี้เป็นงานวันเกิดปีแรกของเนียนเนียน ทุกคนรออยู่ เธอไม่ใช่คนเหรอ ปกติไม่เป็นประโยชน์ก็ช่างเถอะ แม้แต่แขกก็ไม่สามารถต้อนรับได้ดี ตระกูลเจ้าเราต้องการเธอทำไม ฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูเธอ ฉันพักสักครู่มีอะไรหรือ แต่ภรรยา เมื่อวานเธอเพิ่งกอดตุ๊กตาหมี นอนตลอดทั้งคืน ยังไม่ได้นอนพักพอเลย พอแล้ว คุณกู้ คุณเจ้า ขนาดเหนื่อยยังไม่ใช่เพื่อเธอเหรอ การเป็นคนต้องรู้จักความกตัญญู ดีจริงๆ กู้ยวินเฉิง ต่อหน้าทุกคน หวานอี้นอนอยู่ก็ไม่ได้ ที่พื้นราบนี้ ยังไม่รู้ว่าจะกลั่นแกล้งลูกสาวของฉันยังไง ฉันตาบอดจริงๆ ให้หวานอี้แต่งงานกับคุณ พอแล้ว เดี๋ยวคนจากตระกูลกู้จะมา คุณแม้จะคุกเข่าก็ตาม ก็ต้องดูแลพวกเขาให้ดี ตอนนี้ฉันกำลังพัก เพื่อที่จะต้อนรับพวกเขาให้ดีขึ้นในภายหลัง ตระกูลกู้ แน่นอน อย่าคิดว่าคุณนามสกุลกู้ จะสามารถเกี่ยวข้องกับตระกูลกู้ได้ ตระกูลกู้นี้คือผู้ลงทุนที่ใหญ่ที่สุดของตระกูลเจ้า ผู้ลงทุนที่ใหญ่ที่สุด ถ้าทำให้ตระกูลกู้ไม่พอใจ จะทำให้ทั้งตระกูลเจ้าเดือดร้อน ฉันจะทำให้คุณเห็น ตระกูลกู้นี้ควบคุมเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของตระกูลเจ้า ก็อย่าทำเรื่องวุ่นวายเลย ยังไม่รีบไปอีกเหรอ ไม่เพียงแต่ไม่มีประโยชน์ แม้แต่ความน่ารักและอ่อนโยนของตุ๊กตาหมียังสู้ไม่ได้ พอแล้ว ถ้าอย่างนั้นความสัมพันธ์ของเราที่มีมา15 ปี ยังสู้ตุ๊กตาหมีที่เชื่อฟังไม่ได้ งั้นก็อย่าเถอะ ไปกับตุ๊กตาหมีของเธอเถอะ กู้ยวินเฉิงนายมันเลว เนียนเนียนเพิ่งจะครบ1 ปี นายถึงกับอยากกับฉัน เพราะตุ๊กตาหมี อยากกับฉันเหรอ รอให้อยากก่อน นายจะไปยุ่งกับตุ๊กตาหมีได้ยังไง กลับตาลปัตร ไม่รู้จักโลกนี้เป็นอย่างไร ไม่มีใครสนใจ มันไม่ดีเหรอ พูดอะไรนะ หวานอี้ทำเพื่อเธอ ลำบากลำบนคลอดเนียนๆ7 ถึง 12 ชั่วโมงเต็ม นายลืมสิ่งที่เคยพูดไว้หรือ นายบอกว่าจะดูแลเธอตลอดชีวิต นายลืมแล้ว ดูแลเธอให้ดี ต้องเป็นเพราะเธอทำเพื่อฉันจริงๆ นายคนไม่มีจิตใจ ไปให้พ้น ตระกูลกู้ คุณเจ้าเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับ ตอนนี้อยากพักหน่อย นี่ก็เป็นเรื่องปกติของคน อย่าทำเกินไปนะ ฉันทำเกินไป เธอไม่ได้อยากนอนแค่ตื่น เธออยากนอนกับตุ๊กตาหมีอีกครั้ง กู้ยวินเฉิง เด็กผู้หญิงคนหนึ่งชอบ ตุ๊กตาหนึ่งตัวเป็นเรื่องปกติ คุณกำลังหึงตุ๊กตาหมีอยู่ใช่ไหม ในเขตของตระกูลเจ้า คุณกำลังพยายามทำลายชื่อเสียงของลูกสาวฉัน ฉันเห็นกู้ยวินเฉิงนัก ก็แค่เบื่อจนป่วย ความรักของทั้งสองคนที่มีมานาน15 ปี เด็กคนนี้อายุครบ1 ปีแล้ว กลับไปสงสัยภรรยาของตัวเอง ว่ามีความสัมพันธ์กับตุ๊กตาหมี ก็แค่ มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ แค่ตุ๊กตาหมีเท่านั้น หรือว่าตุ๊กตาหมีนี้ มีความลับที่ไม่รู้ ใช่แล้ว ยังมีความลับอะไรอีกไหม พวกคุณรีบดูตุ๊กตาหมีมันขยับแล้ว ฉันบันทึกหน้าจอไว้มันเป็นเรื่องจริง มีใครที่อยู่ในสถานที่นั้นเห็นไหม หรือว่าตุ๊กตาหมีนี้เป็นคนจริงๆ พวกคุณรีบดูการถ่ายทอดสด กู้ยวินเฉิง คุณต้องการให้เรื่องมันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ ถ้าคุณไม่ชอบตุ๊กตาหมีตัวนี้ งั้นฉันจะโยนมันทิ้งไปเลยไม่ใช่เหรอ เห็นหรือยัง หวานอี้ทำเพื่อคุณ ยอมทำตามคุณแล้ว แล้วคุณล่ะ ยังไม่รีบไปขอโทษหวานอี้อีกเหรอ งานเลี้ยงวันเกิดปีนี้เป็นวันที่ดีนะ ทุกคนอย่าทำให้วุ่นวายเลยนะ คุณเจ้าได้ยอมถอยแล้ว ก็ปล่อยไปเถอะ ถ้ายังวุ่นวายต่อไป สักครู่หนึ่งนะ ให้แขกที่มีเกียรติได้เห็นเรื่องตลก รีบขอโทษเถอะ เรื่องนี้ก็จะผ่านไป รีบหน่อย ให้ฉันขอโทษเถอะ พวกคุณก็สมควร คุณกินของตระกูลเจ้า อย่าพูดถึงการขอโทษเลย ฉันจะให้คุณคุกเข่าที่นี่ตอนนี้ ให้หวานอี้ได้พักผ่อนเถอะ ไม่เกินจริงเลย ถ้ายังไม่ขอโทษอีก อย่าโทษฉัน ให้คุณออกจากบ้านแบบไม่มีอะไรเลย นี่มันออกจากบ้านแบบไม่มีอะไรเลยจริงๆ ทุกอย่างของตระกูลเจ้า ล้วนเป็นสิ่งที่กู้ยวินเฉิงให้ ถ้าห่างจากฉัน ควรจะถูกไล่ออกไป คงจะเป็นพวกคุณ โอ้โหฉันไปแล้ว ฉันบอกวันนี้ทำไมมันถึงแข็งจัง ที่แท้ก็เป็นคนบ้า พอเถอะกู้ยวินเฉิง ทั้งเมืองเอนี้ ใครไม่รู้ว่าคุณพึ่งพา ใช้ชีวิตด้วยการพึ่งพาผู้อื่น ถึงคุณจะพูดโอ้อวด นี่มันไม่ตลกขนาดนั้นหรอกนะ ตระกูลเจ้านี้พึ่งพาคุณ คุณเป็นอะไร พอเถอะสามี ฉันรู้ว่าฉันทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวในช่วงนี้ รอให้เลี้ยงฉลองเสร็จ ฉันจะจัดการกับตุ๊กตาหมีนี้ให้เสร็จ เรามาใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขเถอะ ฉันไม่เคยรับของมือสองที่ไร้ค่า เธอ ถ้าเธอบอกว่าตุ๊กตาหมีนี้ไม่มีอะไร กล้าไหมที่จะโยนมันตอนนี้ ถ้าเธอโยนมันฉันจะเชื่อเธอ ทำไมไม่ขยับเลย เธอกลัวใช่ไหม สีหน้าของเจ้าหวานอี้ดูไม่ถูกต้องเลย ฉันเห็นว่าเธอรู้สึกไม่มั่นใจ ฉันจะส่งดาวเทียม10 ดวงเพื่อเปิดเผยพวกเขา ไม่ใช่ว่าไม่กล้า ฉันมีเหตุผลจริงๆที่ไม่สามารถโยนมันได้ สามี เธอเชื่อฉันไหม ฉันจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย จะไม่ทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวอีกแล้ว ไม่ได้ ถ้าไม่สามารถ ฉันจะมาช่วยเธอ นี่มันอะไรเนี่ย ไม่แปลกใจเลยที่ไม่ยอมโยนมันตอนนี้ ที่แท้ก็ไม่สามารถให้ใครเห็นได้เลย ห้ามดูห้ามดู 666 มันสุดยอดขนาดนี้ นี่คือการถ่ายทอดสดทั่วโลก คราวนี้ทุกคนควรจะรู้แล้ว นี่คือสิ่งที่เธอเรียกว่าตุ๊กตาธรรมดา นี่คือของเล่นสำหรับผู้ใหญ่ ทุกคนเป็นผู้ใหญ่แล้ว ใครไม่เคยเห็นบ้าง อีกอย่าง คือเธอที่ไม่สามารถทำให้หวานอี้พอใจ หวานอี้จึงหาคนอื่น ถ้าไม่สามารถหาเงินได้ก็ช่างเถอะ แม้แต่ความสามารถบนเตียงก็ไม่มี เหมาะที่จะเป็นผู้ชายไหม เจ้าหวานอี้ ฉันมีรายงานการตรวจสุขภาพนะ รายงานการตรวจสุขภาพอะไรเหรอ คุณก็แค่หัวกระสุน เพื่อศักดิ์ศรีของผู้ชายคุณ ฉันอดทนมานานแล้ว ดี ถ้าคุณไม่สนใจหน้าตา ก็อย่าโทษฉันเลย ถูกต้อง นี่มันเป็นของเล่นสำหรับผู้ใหญ่ ดูจมูกใหญ่ขนาดนี้ ที่แท้คือ หมอนปักลายกลับเป็นคนโง่ นี่ทำให้คุณเจ้าได้รับความไม่เป็นธรรมมากแค่ไหน ดูเหมือนว่าจะเข้าใจคุณเจ้าผิด หัวกระสุน นี่มันแตกต่างจากการอยู่เป็นไม่ยังไง ยังไม่รู้สึกอายพออีกเหรอ ยังไม่เข้าใจแม้แต่การกินข้าวนุ่ม ถ้าฉันเป็นคุณ ตอนนี้ก็ให้คุกเข่าขออภัยหวานอี้ ยังคิดเล็กอยู่เลย ไม่คิดเลยว่า ยังมีการพูดแบบนี้ได้อีก ได้ เป็นการชดเชย หวานอี้ แล้วคุณล่ะ ก็ไปจัดการแขกอย่างมั่นใจเถอะ ฉันจะใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ช่วยทำให้คุณดีๆ ล้างตุ๊กตาหมีนี้ให้สะอาด เพื่อให้เขาสะดวก คอยดูแลคุณอย่างดีในตอนกลางคืน ยังไม่รู้สึกอายพออีกเหรอ หลบไป ไม่ได้ไม่ได้ อย่าวิ่งเฉิง คุณกลับมาเร็วๆ อย่าวิ่งเฉิง ทำความสะอาดพอแล้ว คุณหยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ทำความสะอาดให้ดี จะพิสูจน์ความจริงใจของฉันได้ยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้ ไม่เอา เสียงนี้มาจากไหน หรือว่าตุ๊กตาหมีมันร้อง นี่คือของเล่นไฟฟ้า ตรงนั้นเจอน้ำจะร้อง เป็นเรื่องปกติ ถ้าเป็นของเล่นไฟฟ้า งั้นก็ต้องเอาแบตเตอรี่ออกก่อน แล้วค่อยล้าง อย่าล้างจนเสียแล้วมาโทษฉัน ไม่ ไม่เอา ซิปเสีย เสียแล้ว งั้นก็ต้องใช้พลั่วตัดมันแล้ว ไม่เอา หวานอี้ช่วยฉันด้วย นี่คือเสียงของเลขาของเจ้า ซ่อนผู้ชายจริงๆ
真的成男人了。
ผู้ดำเนินรายการถ่ายทอดสดจับผิด คนแรก เลขานี่ทำงานเยอะจริงๆ เสียดายที่พวกเขาคิดออก เจ้าจะไม่ซ่อนเลขา ไว้ในตุ๊กตาหมีเพื่อพบกันใช่ไหม เล่นกันแบบนี้ พูดเรื่องไร้สาระ ลูกสาวของฉัน รักกู้เยวินเฉิงมาก ถึงจะมีเสียง ก็ยังเป็นเสียงของกู้เยวินเฉิง แน่นอนว่าตุ๊กตาหมีนี่มีปัญหา มีคนอยากใส่ร้ายลูกสาวของฉัน ฉันจะเอาไฟเผามันเดี๋ยวนี้ คืนความบริสุทธิ์ให้ลูกสาวของฉัน พ่อ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ได้ ไม่ได้ ก็แค่ตุ๊กตาหมีนี่เอง รอให้พ่อเผามันก่อน เดี๋ยวพ่อจะสั่งให้ใหม่10 หรือ 8 ตัวก็ได้ ไม่ใช่ปัญหานี้ พ่อ อย่าเผาไฟ อย่าเผาไฟ ในตุ๊กตานี่มีคนจริงๆ งั้นเจ้าหวานอี้ทุกคืนกอดตุ๊กตาหมีนอน จะไม่ใช่เหรอ มันจะเป็นยังไงกัน ตอนนี้ ควรจะให้คำอธิบายที่ดีแก่ฉันแล้ว ผู้ชายที่ปีนป่ายเพื่อผลประโยชน์ ทำไมยังอยากปีนขึ้นเตียงอีกเหรอ ซ่อนอยู่ในตุ๊กตาหมี อยากใส่ร้ายลูกสาวของฉันใช่ไหม คนมา ช่วยจัดการเขาให้ฉัน ไม่ใช่คุณผู้หญิงคนนั้น เธอชอบตุ๊กตาหมี ฉันแค่ต้องการให้เธอเซอร์ไพรส์ ทั้งหมดเป็นความผิดของเขา เขาต้องการหย่ากับเธอ ดังนั้นจึงใส่ร้ายฉัน ฉันใส่ร้ายพวกคุณเพื่อหย่า ฉันช่วยเธอถอดกางเกง ฉันพาพวกเธอไปที่เตียง กู้เยวินเฉิง พูดไปแล้ว เพื่อให้เนียนๆมีเซอร์ไพรส์ ดังนั้นเลขาหลิน เขาถึงได้แกล้งเป็นตุ๊กตาหมี เธอจะไร้เหตุผลถึงไหนกัน เมื่อไหร่กัน เจ้าหวานอี้ เมื่อก่อนฉันยินดีที่จะเชื่อเธอ เพราะฉันรักเธอ แต่ตอนนี้ฉันไม่รักเธอแล้ว พฤติกรรมไร้ยางอายของเธอ การกระทำและท่าทาง ในสายตาของฉัน ก็แค่ข่าวหน้าหนึ่งของพรุ่งนี้ เท่านั้นเอง ถ่ายทอดสด ถ่ายให้ชัดเจนหน่อย ใช่ ผู้ชายที่อ่อนแอกว่านี้ ก็ไม่ให้ผู้ชายคนอื่น มาสวมหมวกเขียวให้ตัวเอง เจ้าหวานอี้อย่าแกล้งทำเลย นอกใจแล้วก็ทำไปเถอะ แล้วยังกลับมาหาเรื่องอีก ไร้หน้าตาจริงๆ คุณลี่ที่บ้านเรา เกลียดที่สุดคือ ผู้หญิงเจ้าชู้ คุณเจ้า บริษัทของพวกคุณ เราคงไม่กล้าร่วมงานกันอีกแล้วนะ เราก็เช่นกัน ถ้าเกิดมีเรื่องใหญ่ขึ้นมา หุ้นตกฮวบ เราทุกคนต้องถูกลากเข้าไปด้วย เจ้าหวานอี้ ดูสิ่งที่เธอทำไว้ ไม่สามารถเชื่อคำพูดของกู้เยวินเฉิงได้ ฉันเลี้ยงเขาอยู่ที่บ้าน เปิดใจให้เขาอย่างเต็มที่ ไม่คิดว่าเขาจะใจดำขนาดนี้ ใส่ร้ายว่าฉันนอกใจ สิ่งที่เธอพูดเป็นความจริง มันเป็นความจริงจริงๆ ฉันสาบานว่าถ้าฉันนอกใจ ขอให้ฟ้าผ่าฉัน ตระกูลเจ้าให้ความสำคัญกับเธอไม่ใช่น้อย เธอกล้าทำร้ายลูกสาวของฉันได้ยังไง ฉัน ตระกูลเจ้าได้มาถึงวันนี้ ทั้งหมดเป็นเพราะกู้เยวินเฉิง เป็นพวกเธอที่ทำให้ฉันเสียใจ พ่อ โอ้ยเธอนี่มันน่าสมเพชจริงๆ เธอทำเกินไปแล้วใช่ไหม วันนี้มีแขกมากมายมาเยือน เธอคิดว่าฉันไม่กล้าทำให้เธอโกรธเหรอ รอให้ตระกูลเจ้าและตระกูลกู้ทำข้อตกลงร่วมกัน ก้าวไปอีกขั้น เธอจะหนีไม่ทันแล้ว คำพูดเดียวกัน มอบให้เธอ จำไว้ วันนี้เป็นผลจากการกระทำของพวกเธอเอง ทำให้ตระกูลเจ้าเสียหายทั้งหมด กู้เยวินเฉิงนามสกุลกู้ เขาคงไม่ใช่ประธานตระกูลกู้ใช่ไหม ตระกูลเจ้าอาศัยตระกูลกู้ในการดำรงชีวิต และทำให้ประธานกู้โกรธอย่างรุนแรง ไม่ใช่ว่ามีละครดีๆเรื่องหนึ่งเหรอ กู้สื่ออะไร ฉันว่ามันเป็นแค่จินตนาการของคนธรรมดา ตำแหน่งของตระกูลกู้ ฉันเคยผ่านสำนักงานของประธานเพื่อส่งเอกสาร นี่แหละคือกู้สื่อ โอ้โห ภรรยาคนนี้กับพ่อตา คาดว่าคงจะเสียใจจนอยากจะร้องไห้ กู้เยวินเฉิง เป็นสามีภรรยากัน ตอนนี้คุณแค่ต้องขอโทษเรา ฉันสามารถไม่ถือสาในอดีตได้ ให้โอกาสคุณอีกครั้ง ครั้งเดียวที่ไม่ซื่อสัตย์จะไม่มีวันใช้ ระหว่างคุณกับฉัน ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆอีกต่อไป ใส่หมวกเขียวให้ตัวเอง ยังอยากจะใส่ร้ายลูกสาวของฉัน ให้คนมาฉีกหนังเขาออก ให้เจ้าตัวน้อยนี้ ให้เปลือกกระสุนของมันโผล่ออกมา ให้ทุกคนได้เห็น ฉันดูว่าใครกล้าทำ นี่คือมารยาทในการต้อนรับของตระกูลเจ้า ผู้ช่วยซุน ความเข้าใจผิด นี่เป็นความเข้าใจผิดทั้งหมด เป็นลูกเขยที่ไม่เข้าใจอะไรของฉัน เราแค่ล้อเล่นกับเขา ล้อเล่น ฉันเห็นว่าตระกูลเจ้านี่จริงๆ กล้าทำอะไรแบบนี้ ผู้ช่วยซุน คุณใจเย็นๆนะ ทั้งหมดเป็นความผิดของลูกเขยฉัน เรื่องนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับลูกสาวฉันเลย แต่ไม่สามารถเพราะเรื่องนี้มาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองครอบครัวของเราเสียได้ ผู้ช่วยซุนจะไปสนใจเรื่องนี้ได้อย่างไร ทุกคนรู้ว่าคุณกู้ชอบตระกูลเจ้า โครงการในปีเหล่านี้ ขอแค่คุณเจ้าอยากได้ ไม่มีสิ่งใดที่คุณกู้จะไม่ให้ ไม่เหมือนบางคน เป็นแค่หมาป่าที่ไม่สามารถเลี้ยงได้ ถูกต้อง เขาจะไปเปรียบเทียบกับคุณกู้ได้ไหม รอให้เขาปลดปล่อยตัวถุงนี้ ฉันจะให้ลูกสาวฉันไปขอบคุณคุณกู้ด้วยตัวเอง ขอบคุณเขาสำหรับลูกสาวฉัน ความกรุณามากมายในหลายปีที่ผ่านมา งั้นครั้งหน้าที่เจอคุณเจ้า ควรจะเรียกคุณนายกู้แล้วหรือเปล่า คุณนายกู้ คุณนายกู้ไม่มีทางเป็นเธอ ผู้ช่วยซุนคุณพูดเล่นหรือ คุณกู้ช่วยคุณเจ้าแบบนี้ เว้นแต่จะเป็นผู้หญิง ที่สนใจคือสามีของคุณเจ้า ใช่ใช่ อย่าพูดเล่นเลย ในวันพิเศษนี้ คุณกู้ได้ให้คุณเจ้าอีกครั้ง ของขวัญอะไรครับ ซุนผู้ช่วยคุณเปิด ให้ทุกคนได้เห็นกันบ้างนะ คุณกู้เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่จริงๆ ยังบอกอีกว่าคุณกู้ไม่สนใจฉันเลย ของขวัญชิ้นนี้ นั่นคือจากวันนี้เป็นต้นไป ตระกูลกู้จะยกเลิกต่อครอบครัวเจ้า การดูแลพิเศษทั้งหมด อะไรนะ ในที่สุดก็รอให้โดนตบหน้าแล้ว ฉันเดาไม่ผิด กู้ยวินเฉิงก็คือคุณกู้ พี่น้องเอาของขวัญมา นี่มันเป็นไปไม่ได้ คุณกู้ชอบฉันขนาดนั้น เขาไม่สามารถยกเลิกได้ ความร่วมมือกับตระกูลเจ้า สวัสดี คุณเจ้า ตระกูลกู้ถอนการลงทุนอย่างกระทันหัน ผู้ร่วมธุรกิจต่างก็ยุติความร่วมมือกันหมดแล้ว อะไรนะ นี่ต้องมีคนแทรกแซงแน่ๆ ฉันรู้แล้ว ต้องเป็นกู้ยวินเฉิงแน่ๆ อิจฉาที่คุณมีความสัมพันธ์ดีกับคุณกู้ ดังนั้นจึงพยายามทุกวิถีทาง ล่อให้แม่ของคุณกู้ เพื่อให้เขาหนุนหลังตระกูลกู้ แม่ของคุณกู้ นั่นพูดน้อยๆ ก็ต้อง70-80 ปีแล้วนะ นี่มันพูดออกมาได้เลยนะ สามีของคุณเจ้า จริงๆ แล้วคนไม่สามารถดูจากภายนอกได้เลย น้ำแร่ฟาร์มเกษตร ยังคิดว่าเป็นการตบหน้าและจับได้ว่าแอบมีชู้ ทำมานานแล้ว คนที่นามสกุลกู้ แม้แต่ตัวเองยังไม่รู้เลย กู้ยวินเฉิง คุณนี่ไม่อายจริงๆ แม้แต่คนแก่70-80 ก็ยังไม่ปล่อยคุณยาย ไม่แปลกใจเลยที่หวานอี้ในบ้านเรา ยินดีที่จะกอดตุ๊กตาหมีนอน ยังไม่อยากนอนกับคุณเลย พ่อ คุณผู้หญิงร่ำรวยมักมีวิธีการที่ยอดเยี่ยม เป็นเพราะฉันไม่ดีพอ ไม่สามารถรักษาหัวใจของยวินเฉิงไว้ได้ คุณอยู่ในตระกูลเจ้าเรา กินฟรีดื่มฟรีมาหลายปี ลูกสาวของฉันยังตั้งท้อง10 เดือนเพื่อให้คุณมีลูกสาว คุณล่อลวงคุณผู้หญิงร่ำรวยก็แล้วไป ยังร่วมมือกับคุณผู้หญิงร่ำรวย กดดันตระกูลเจ้าเรา จิตสำนึกของคุณอยู่ไหน ใช่แล้วใช่แล้ว ท่านเจ้าแค่เล่นกับของเล่น คุณไม่พอใจ งั้นคุณก็ไม่ควรร่วมมือกับคุณผู้หญิงร่ำรวย บีบคนให้ไปสู่ทางตัน คุณนายหวังเข้าใจหวานอี้ขนาดนี้ กลัวว่าเธอจะช่วยสามีบ่อยๆ จัดการตุ๊กตาหมีเธออะหรือไม่ก็ตุ๊กตาหมีตัวนี้ ก็ให้เธอด้วย เธออย่าคิดว่ามีผู้หญิงรวยจากตระกูลกู้หนุนหลังเธอ เธอก็จะเป็นผู้ช่วยของเสือ คุณกู้เพื่อคุณเจ้า เดี๋ยวก็ต้องจัดการเธอ ถึงตอนนั้นตระกูลเจ้ายังไงก็จะกลับมาได้ ถูกต้อง ขอแค่คุณกู้ได้เจอลูกสาวของฉัน ผู้หญิงแก่แบบไหน ก็ไม่ต้องกลัว ฉันยังจะฟ้องเธอ สิ่งที่เธอทำในวันนี้ ฉันจะให้เธอชดใช้ แต่ถ้าเธอให้ตระกูลกู้สามารถให้ผลประโยชน์กับตระกูลเจ้า30%แล้วก็ออกไปแบบไม่มีอะไร ออกไป ฉันยังสามารถให้โอกาสเธออีกครั้ง ดีเลย งั้นให้ผู้พิพากษามาตัดสินเธอ ใครกันแน่ที่นอกใจ สามี เธอก็อ่อนข้อกับพ่อเธอ
服个软吧。
อย่าไปขอเขา ไอเออร์ ลูกสาว ความยุติธรรม จะอยู่ข้างเรา ฉันเชื่อว่าผู้พิพากษาท่าน จะคืนความยุติธรรมให้เรา เจ้าหวานอี้ ฉันตั้งตารอผู้พิพากษาท่าน คืนความยุติธรรมให้เรา คุณผู้หญิง เยวินเฉิง ตอนแรกเธอพูดว่าเธออยากมีลูก ฉันไม่สนใจสุขภาพและธุรกิจของตัวเอง ฉันได้ให้กำเนิดเนียนเนียนเพื่อเธอ ตอนนี้เนียนเนียนยังไม่ถึง1 ขวบ หรือเธออยากให้เธอสูญเสียความรักจากพ่อเหรอ เนียนเนียน เร็วเข้า เรียกว่าพ่อ ให้พ่อกลับใจ มันไม่มีประโยชน์แล้ว เด็กน้อยร้องไห้ขนาดนี้ ยังทำตัวเป็นคนมีปัญหาเรื่องยาอยู่ หนีไปแล้ว คนประเภทนี้ ไม่ดูแล้ว อย่าไปนะ ถ้าเด็กคนนี้ ไม่ใช่ลูกของผู้ชายคนนี้ เป็นลูกแท้ๆเลยเหรอ สัตว์เดรัจฉาน เพื่อเนียนเนียนฉันสามารถไม่ฟ้องหย่าได้ แต่วันนี้ เธอต้องคุกเข่าขอโทษลูกสาวของฉัน คุกเข่าขอโทษ กู้ เธอขอโทษพี่สาวหวานอี้ด้วยการคุกเข่าซะ แบบนี้ ฉันก็จะไม่ติดตามเรื่องนี้ เธอเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของฉันกับพี่สาวหวานอี้ ได้ไหม กู้เยวิ่นเฉิง เธอก็ควรคุกเข่าขอโทษเธอ เธอไม่มีสถานะ ไม่มีตำแหน่ง ผู้หญิงรวยคนนั้น เดี๋ยวก็จะทิ้งเธอ ถ้าเธอไปทำเรื่องที่ศาล จะทำให้ฉันกับลูกสาวห่างกันมากขึ้น เจ้าหวานอี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้ลูกเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่คุณกลับต้องการทำให้ตัวเองเดือดร้อน ดี คดีวันนี้ ฉันตั้งใจแน่วแน่แล้ว พี่สาวหวานอี้ คุณให้เกียรติเขาขนาดนี้แล้ว เขายังจะดื้อดึงอยู่ได้ยังไง ลูกสาว เขาเป็นแค่สัตว์ที่ไร้ความรู้สึกและไม่ซื่อสัตย์ แม้แต่ลูกสาวแท้ๆเขายังไม่ต้องการ ถึงแม้ว่าเขายังคิดถึงคุณ ฉันจะทำให้เขาไม่มีความเกี่ยวข้องกับคุณแม้แต่น้อย ต้องการแต่ไม่ได้ ดี ดี กู้เยวิ่นเฉิง คุณอย่าคิดว่าตัวเองจะทำอะไรก็ได้ ฉันจะจ้างทนายความที่ดีที่สุด ฉันจะทำให้คุณในศาลเผยตัวตนที่แท้จริง ดี งั้นเจอกันที่ศาล มาดูกันว่าใครจะหัวเราะเป็นคนสุดท้าย เราจะทำอาหารแล้วนะที่รัก วันนี้ทำอะไรบ้าง คุณดูสิว่าเราทำอะไรบ้าง กลับมาแล้ว ทำงานหนักนะ กู้เยวิ่นเฉิง ฉันไม่เชื่อว่าคุณจะทำกับฉันจริงๆ และกับเนียนเนียนอย่างใจร้าย ท่านผู้พิพากษา ฝ่ายโจทก์กล่าวว่าเรามีความสัมพันธ์กับผู้บริหารของตระกูลกู้ เป็นเรื่องที่ไม่มีมูลความจริงเลย ผู้มอบหมายของเราไม่รับการใส่ร้ายหรือการสร้างเรื่องเท็จใดๆ ท่านผู้พิพากษา กู้เยวิ่นเฉิง ไม่มีผู้หญิงร่ำรวยจริงๆ แต่คนที่มีความสัมพันธ์กับเขาคือ เลขานุการซุน อะไร หลักฐานหลัก พวกคุณสองคนต้องนัดพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ คิดว่าฉันจะไม่สามารถตรวจสอบได้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คุณทุกสัปดาห์จะโอนเงินให้กับคนรัก โอนเงินจำนวนมาก ใช้เงินของภรรยาเลี้ยงคนรัก คุณไม่กลัวฟ้าผ่าหรือ ไร้ยางอาย เจ้าหวานอี้ ฉันให้เลขานุการซุนส่งให้คุณ ของหรูที่ชอบมา3 ปี สุดท้ายแล้ว ยังไม่ดีเท่าส่งให้สุนัขข้างถนน อย่างน้อยมันยังจะขอความเห็นใจจากฉัน ท่านผู้พิพากษา กู้เยวิ่นเฉิง